สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Paknam536 ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไกลบ้านอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีนะครับ พอดีมีภารกิจเดินทางมายังยุโรปอีกครั้งหนึ่งนะครับของปีนี้นะ เพื่อมาทำภารกิจเกี่ยวกับงานเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับแต่จะเป็นฝั่งของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ว่าผมก็มีเวลามาเดินสำรวจเมืองดูนะครับ และแน่นอนครับตามสไตล์ของช่อง Paknam536 เราเน้นเรื่องของพลังงานใหม่อยู่แล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าในเมืองมิลานเนี่ยประเทศอิตาลีเนี่ย เขาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากก่อนหน้านี้เราไปกันที่สวิตเซอร์แลนด์มาแล้ว เราเห็นแล้วว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เขาใช้ยานพาหนะอะไรกันนะครับ เดี๋ยวรอบนี้มาดูกันว่าอิตาลีเนี่ยในเมืองมิลานนะต้องบอกว่าในเมืองมิลานเนี่ยเขาใช้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเดินดูไปด้วยกันเลยนะครับสำรวจดูลองนับดูเลยว่าอ่ะเนี่ยโซนเนี่ยเขาใช้อะไรกันนะครับ เราก็พอจะอนุมานได้แล้วว่าโอเค มันมีอะไรที่เขาใช้กันบ้าง สัดส่วนรถยนต์ไฟฟ้าที่เขาใช้กันเนี่ยมันเยอะประมาณไหนนะครับในเมืองมิลานประเทศอิตาลีในสหภาพยุโรปเดี๋ยวเราได้รู้กันนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam536 พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนถนนเส้นหนึ่งนะครับที่มีร้านอาหารไทยอยู่นะฮะก็มานั่งกินข้าวกันนะครับลองมาลองเดินนับรถกันดูนะครับว่ามีอะไรใช้งานกันบ้างนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองปาดตามองดูนะครับ ปาดตามองดูนะ สัดส่วนเนี่ยถ้าสมมุติว่ารถวิ่งมา 100 คันนะ รถวิ่งมา100 คันเลยนะครับ ผมนับเจอรถไฟฟ้าเนี่ยประมาณไม่เกิน 5 คันนะครับ ก็พอจะอนุมานได้คร่าวๆว่า จริง ๆ แล้วในยุโรปเนี่ยในเมืองมิลานในอิตาลีเนี่ย เขาใช้รถไฟฟ้ากันยังไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ โดยรถที่ใช้เยอะกันเนี่ย แต่ที่เนี่ยมันยังมีความแตกต่างนิดหน่อยคือรถมอเตอร์ไซค์จะเยอะนะครับเนี่ย คืออิตาลีเนี่ยแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์เขาเยอะมากนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็เลยเยอะซะหน่อยนี่เห็นไหม เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่บนฟุตบาทกันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็รถยนต์ที่ใช้กันเนี่ยถ้าที่ผมสังเกตนะ จะแตกต่างจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ ที่มิลานเนี่ยจะใช้รถสันดาปเนี่ยเยอะนะครับ แล้วก็รถที่ใช้เนี่ยก็ใช้เป็นรถเครื่องเบนซินปกติเลยนะ อย่างถ้าในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาใช้รถดีเซลกันเยอะนะ แต่พอเป็นมิลาน ในอิตาลีเนี่ยใช้เป็นรถเบนซินกันซะงั้นนะครับ ก็ต่างกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ แล้วก็การขับรถก็คือค่อนข้างชิลนะที่นี่ ไปนู่นละ <laughs> งงว่ะ <laughs> นะ ก็ดูชิลๆนะครับ แล้วก็พวกรถมอเตอร์ไซค์ที่นี่จะเยอะพอสมควรครับ ไม่ได้แบบ แทบจะไม่มีมอเตอร์ไซค์เหมือนฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้นะครับ รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้เท่าที่ผมเห็นเลยนะ ที่นี่เนี่ยรถไฟฟ้าที่ฮิตที่สุดนี่ฮะ Tesla นะครับ ซึ่งที่นี่ใช้ Tesla Model 3 ด้วยส่วนใหญ่ เอ้าเจอ Model Y ซะแล้ว ไปนู่น ที่บอกนะครับถ้ารถวิ่งมา100คันเนี่ยคุณจะเจอรถไฟฟ้าไม่เกิน5คันแน่นอนนะครับและรถไฟฟ้าที่เจอ ก็มักจะเป็นเจ้า Tesla เนี่ยนะไม่โมเดล3ก็โมเดล Y สลับกันไปสลับกันมานะครับ ส่วนประชากรของรถมอเตอร์ไซค์ที่นี่ถือว่าเยอะพอสมควรนะเยอะพอสมควรเลยนะแล้วก็ขนส่งสาธารณะถามว่ามีไหมก็มีบ้างนะครับมีรถไฟความเร็วสูงมีรถไฟฟ้าที่เป็นรถไฟนะก็มีใช้นะแต่เท่าที่สังเกตเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เรื่องของจักรยานเนี่ยเขาก็ใช้เช่นกันนะครับคือเป็นปกตินะโซนยุโรปเนี่ยจะใช้จักรยานกันนะอ่ะเนี่ยแล้วพอเป็นรถเบนซินนะครับแน่นอนนี่ รถเบนซินก็จะใช้เป็นเครื่องไฮบริดแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวของ Toyota นะครับน่าจะเป็นรุ่น Aqua นะตัวนี้ ทีนี้เรามาลองเดินเล่นดูแบบ ยาวๆกันบ้างนะครับต้องบอกว่า ประเทศนี้แม้ว่าอากาศจะค่อนข้างเย็นนะอุณหภูมิเนี่ย โดยเฉลี่ยนะวันนี้เนี่ยจะอยู่ไม่เกิน10นะแต่ตอนนี้วันเที่ยงนะครับอุณหภูมิก็เลยขยับมาอยู่ที่14องศาแต่ว่าลมค่อนข้างเย็นนะครับอากาศก็เลยเย็นนะแต่คนเนี่ยก็ขี่รถกันชิลปกติเลยนะเต็มที่ก็คือเพิ่ม option เป็นถุงมือเข้ามานะครับส่วนจักรยานก็ปั่นกันปกติแบบนี้นะครับคือผมชอบนะประเทศโซนแบบหนาวๆแบบนี้เขาใช้ พวกจักรยานกันค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมสังเกตเลยนะ ที่อิตาลีนี่ โซ่ดู ผู้ชมดูโซ่ล็อกมอเตอร์ไซค์ดิ โคตรหนาเนี่ย ยังกับโซ่แบบโซ่ใช้บนเรือ เนี่ยรถต้องล็อกดีๆนะครับที่นี่ล็อกแบบล็อกแน่นหนามากๆเลยนะไม่มีแบบ ปล่อยเอออะเอออะเนี่ยรับรองว่าโดนเปลี่ยนเจ้าของแน่นอนนะสำหรับเจ้าประเทศอิตาลีอันนี้ค่อนข้างขึ้นชื่อเลยนะคือที่ผมมาอิตาลีเนี่ยโอ้โหสิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนั่นคือเรื่องของ ระวังเรื่อง pickpocket นะครับระวังเรื่องของ อุปกรณ์ของคุณต่างๆที่พกมาเนี่ย อาจจะเปลี่ยนเจ้าของได้โดยง่ายอาจจะโดนหยิบไปโดยที่แทบจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอาจจะโดนล้วงกระเป๋าอันนี้เป็นเรื่องที่โอ้ได้ว่าฟัง brief มาเป็นอย่างดีเลยนะสำหรับประเทศอิตาลีนะแล้วก็วันนี้อุณหภูมิค่อนข้างเย็นนะครับผมก็จะใส่แจ็คเก็ตแบบนี้แล้วก็เดินชิลๆก็อยู่สบายนะครับอยู่สบายมากเลยมาดูบรรยากาศแถวๆแหล่งท่องเที่ยวกันบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่ในย่านที่เขาเรียกว่า เป็น ดูโอโมเดมิลานโนนะครับเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมาดูกันว่าในย่านท่องเที่ยวแบบนี้เป็นยังไงนะซึ่งโซนนี้เขาจะบอกว่าให้ระวังเรื่องของ pickpocket กันนะครับ มาดูพาหนะกันนะถ้าเป็นพวกรถมอเตอร์ไซค์พวกจักรยานเนี่ยเขาใช้เป็นรถไฟฟ้ากัน ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนรถยนต์ก็ยังเหมือนเดิมนะใช้เป็นรถน้ำมันซะเยอะนะครับโดยแบรนด์รถยนต์เนี่ยเขาก็ฮิตเป็นแบรนด์ยุโรปไปเลยนะครับส่วนระบบรางนะรถไฟที่นี่ มีทั้ง metro แต่ที่เยอะๆเลยเป็นรถรางเนี่ยฮะที่ตามพื้นเราเห็นเป็นรางรถไฟแบบเนี้ยเนี่ยคือทางรถรางนะครับที่เขาขับกันไป ขับกันมาเป็นขนส่งมวลชนของที่นี่เท่าที่ผมสังเกตว่าเขามีนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูแล้วนะนั่นคือเรื่องของสถาปัตยกรรมครับเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีเนี่ย เขาจะค่อนข้างคุมโทนมากๆเลยนะคืออาคารเนี่ยภายนอกเนี่ยเขาจะ ออกแบบมาหน้าตาประมาณนี้ฮะคุณผู้ชมจะเป็นตึกแบบเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือเขาเรียกว่า สถาปัตยกรรมเป็นดีไซน์แบบไหนนะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆไม่มีความรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับใครมีความรู้คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้เลยนะครับว่าอันนี้เขาหมายถึงสถาปัตยกรรมแบบไหนนะครับแต่ดูแล้วแบบมันดูคลาสสิกนะ ดูสวยมากเลยนะเนี่ย แล้วนี่มีแมคโดนัลล์เนี่ยดูร้านแมคโดนัลล์ก็คืออยู่ในตัวอาคารเนี่ยอย่างแนบเนียนนะเนี่ยอย่างอันเนี้ย ดูดีไซน์แบบมันก็ดูคุมโทนนะแต่ถ้าเกิดเรามองเข้าไปเนี่ยเขาจะมีเรื่องของร้านค้าเนี่ยจะมีชื่อร้านก็ติดอยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยแดนจอนหรือจะเป็นโซโฟรานะครับที่เป็นร้านเครื่องสำอางเนี่ยเห็นไหม ดีไซน์ของตึกเนี่ยก็คือคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าชื่อร้านเนี่ยก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ shop ด้านล่างเนี่ยให้ดูนะครับเสาเนี่ยดีไซน์เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะดูคุมโทนเนาะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็น signature ของร้านนั้นๆไปนะครับ มันจะต่างกันประมาณนี้เนี่ยอย่าง Calvin Klein อย่างนี้นะครับ เนี่ยเป็นประมาณนี้ฮะ ดูบรรยากาศ นี้ในเมืองมิลานประเทศอิตาลีนะครับโอ้ ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะมาเดินที่อิตาลี ก็เป็น ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีนะ ส่วนคนไทยที่นี่เขาให้ข้อมูลมานะครับว่ามีคนไทยอาศัยอยู่ในอิตาลีเนี่ย ทั้งประเทศเนี่ยหลักหมื่นนะไม่ได้เยอะมากถ้าเปรียบเทียบกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย คนไทยอยู่ที่นั่นเยอะมากกว่านะอิตาลีจะน้อยกว่ามาดูท้องถนนกันต่อนะครับนี่รถมอเตอร์ไซค์นะรถมอเตอร์ไซค์ ลองมองดูเห็นไหม รถมอเตอร์ไซค์ใช้รถน้ำมันนะครับ น้อยมากนะจะเป็นรถไฟฟ้าแบบนั้นนี่น้อยนะแต่รถน้ำมันเนี่ยคือเยอะสุดๆไปเลยนะวิ่งก่อนชึบ นะรถมอเตอร์ไซค์ใช้รถน้ำมันโดยส่วนใหญ่นะครับ รถยนต์ก็ใช้เป็นรถน้ำมันซะเยอะนะครับ นี่ประมาณนี้นี่เราเดินเข้ามาในเมืองนะ feel ก็จะ feel ทรงๆประมาณนี้นะครับดูบรรยากาศซะก่อน แล้วตอนนี้เรากำลังเดินไปห้างเซ็นทรัล นี่ลองดูไอติมแบบ Italian style นะครับนี่เขาจะเรียกว่าเจลาโต้นะครับนี่หน้าตาแบบนี้นะครับถามว่าเมืองไทยมีไหมมีนะแต่ที่นี่อิตาลีเราควรต้องลองนะครับเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่4 ยูโรด้วยกันกับไอติม1ถ้วย1สกู๊ป ค่าครองชีพที่นี่ราคาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะตัวของเจลาโต้เมื่อกี้เนี่ย1สกู๊ปนะบนไอติมโคนเนี่ยก็จัดไป4 ยูโรด้วยกันนะครับก็อยู่ประมาณ160 บาทนะ ก็ถ้าถามว่าเทียบกับเมืองไทยเนี่ยถ้าเป็นเจลาโต้แบบเกรดพรีเมียมที่ขายอยู่ตามทองหล่อ ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละนะแต่อันนี้เรามาถึงที่นะมาถึงอิตาลีเนี่ย เราก็ต้องรับราคากันนิดนึงนะครับรับราคากันนิดนึงนะเพราะค่าครองชีพที่นี่ค่อนข้างแพงนะถ้าที่เดินไปดูเนี่ย ครับกินโค้ก1ขวดอย่างนี้นะครับก็ 2.5 ยูโรประมาณนั้นนะครับตีกลมๆก็ ขวดละ100อะไรอย่างนี้นะครับถามว่าถูกกว่าสวิสไหมก็ถูกกว่านิดหน่อยนะครับสวิสเนี่ยจะจบอยู่ที่ 3.5 นะก็แพงกว่าประมาณ 30% นะถ้าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ แต่เท่าที่สังเกตเนี่ย ถ้าเป็นอิตาลีเหมือนจะมี option ให้เลือกมากกว่าพอสมควร ตอนนี้เรามาถึงโบสถ์ดูโอโมเดมิลาโนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครเล่นเกม Assassin's Creed เนี่ย เชื่อว่ารู้จักโบสถ์นี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นฉากที่อยู่ในเกมนะ โอ้โห ในที่สุดผมก็ได้มาเจอของจริง <laughs> นี่โบสถ์นี้สวยมากนะ โบสถ์จริงๆสวยมากแล้วคนก็เยอะมาก และที่สำคัญเลยเขาแนะนำนะ พี่มิตรที่นี่แบบ เยอะสุดๆไปเลยนะครับ ต้องแบบเหลียวซ้ายมองขวาดีๆ อ่ะโหสวยจริง สวยจริง ดูโอ้โห ของจริงสวยมากฮะคุณผู้ชมดีไซน์เรียกได้ว่า มีความแบบ unique เป็นของตัวเองนะครับ สวยจริงๆ สวยจริง ๆ สวยก็ตาเห็น สวยก็กล้องถ่าย ที่นี่ตำรวจเยอะจริง ๆ ครับ ตำรวจเพียบเลย นะครับ โอ้โหนะเจลาโต้3รส มีรสมะม่วง มีรสช็อกโกแลต แล้วก็มีอะไรอีกอันนะจำไม่ได้ละ
เฮเซลนัทเหรอ
เฮเซลนัทต้องลองต้องลอง และนี่ก็คือบรรยากาศภายในประเทศอิตาลีนะครับ ที่เมืองมิลานนะ ต้องย้ำอย่างนี้ก่อนนะครับ ที่เมืองมิลานนะว่าที่นี่เขาก็ใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันประมาณนี้นะครับ บรรยากาศที่เรามาเดินดูกันเนี่ยโอ้ผม แอบจะอนุมานได้ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเดินทางในยุโรปเนี่ยมา 3 ประเทศแล้วนะ มีประเทศสเปน มีสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มาที่อิตาลีนะครับ ซึ่งผมสังเกตนะลักษณะการใช้รถยนต์เนี่ยแอบมีความเหมือน คือ เขาจะไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าเยอะสักเท่าไหร่นะครับ จะยังเป็นรถสันดาปกับรถไฮบริดเนี่ยเยอะนะในโซนนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโซนยุโรปทางเหนือเนี่ยที่ผมเคยหาข้อมูลมาก่อนหน้านี้นะครับ ยุโรปโซนเหนือเนี่ยจะใช้รถไฟฟ้ากันเยอะมากนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเกิดจากการส่งเสริมการใช้งานหรือเปล่านะ เพราะว่าต้องบอกว่า <coughs> เทคนิคในการ มาเดินของผมเนี่ยคือผมมาเดินนะ แล้วก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยว่าสิ่งที่ผมเจอเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ผมไม่ได้แบบว่าไปเปิดดูข้อมูลยอดจดทะเบียนอะไรเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ เพียงแต่ว่ามาเดินดูแล้วก็คาดคะเนด้วยสายตานะครับ ก็เห็นประมาณนี้นะเนี่ยรถบัสก็ยังใช้เป็น รถสันดาปกันอยู่นะครับ แต่ว่ารถรางไฟฟ้าที่นี่เขาเยอะจริง ๆนะครับประมาณนี้นะครับ ฮัลโหล อันนี้น้องแพรนะน้องแพรทวินันท์นะ
โผล่มาแบบ
คนดังอ่ะคนดัง คนดังคนดัง
ดังอะไรเอ่ยโป้ง
ดังดังดังปองปรปองจึง <laughs> นี่ให้ดูรถไฟนะ เป็นรถรางแบบนี้เลยนี่ เนี่ย เมืองไทยรถไฟฟ้าคือวิ่งลอยฟ้าหรือใต้ดินที่นี่รถรางนะฮะ แล้วก็มีเป็นตัวของรถไฟเมโทรเนี่ยก็มีนะครับ ที่นี่คือค่อนข้างหลากหลายนะ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์อย่างที่บอกนะ ที่นี่ด้วยความที่เป็นอิตาลีนะครับ แน่นอนนะเขาต้องใช้รถประจำชาตินั่นคือเจ้าเวสป้านะเพียบเลย นี่รถไฟฟ้าเนี่ยไม่สิต้องเรียกว่ารถรางนะครับวิ่งไป จริงๆเมืองไทยก็เคยมีรถรางนะแต่ว่าเราเลิกใช้ไปแล้ว ครับนานมากนะเมืองไทยน่าจะเป็น ประเทศแรกๆของโลกนะที่ใช้รถรางไฟฟ้าแล้วก็ยกเลิกการใช้งานไปตั้งแต่ช่วงสักปี 2400 2500 ต้นๆนะครับประมาณนั้นที่เราใช้รถรางกันเนาะนี้ก็ฟังคุณพ่อไปที <laughs> นะรถรางก็ประมาณนี้นะเป็นทางวิ่งแบบนี้เลยนะแล้วก็สายไฟเนี่ยเขาก็โยงกันไว้แบบนี้แหละ ท่ามกลางแบบบรรยากาศเมืองที่เป็นแบบเมืองเก่าดูแบบสถาปัตยกรรมเอ้ยมีไทยมัสซาดด้วย <laughs> นะลองเดินไปดูกันนะครับ บรรยากาศก็ถือว่าเปิดหูเปิดตาดีนะ ในเมืองใหญ่ๆปกติมายุโรปทีไรแม่ไปต่างจังหวัดทุกทีนะรอบนี้ได้เข้ามาชิอินเมืองใหญ่สักหน่อยก็เปิดประสบการณ์ดีครับมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนของ มิลานกันนิดนึง นี่บรรยากาศยามค่ำคืน นี่ Toyota Corolla Cross โนมาติดกัน2คันเลยทีเดียว นี่ ก็จักรยานให้เช่าเนี่ยเยอะมากๆเลยนะเท่าที่ผมสังเกตในอิตาลีเนี่ย จักรยานให้เช่านี่เยอะไม่ต่างจากสเปนเท่าไหร่นะครับตอนที่ผมไปสเปนเนี่ย จักรยานให้เช่าก็เยอะใช้ได้นะที่นี่ก็เยอะไม่แพ้กันนะฮะ นี่บรรยากาศตอนกลางคืนอย่างที่ผมบอกไปตึกเนี่ยเขาจะชอบออกแบบให้มีความคุมโทนนะครับแล้วพอกลางคืนเนี่ยทุกตึกก็จะเปิดไฟเนี่ยเป็นสีเดียวกันนะไม่ได้แบบว่ามีสีแบบกระโดดอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ดูบรรยากาศ ดีมากเลย สวยมากนะอิตาลีนี่สวยจริงบรรยากาศบ้านเมืองเขาดูเน้นให้เป็นแบบเมืองเดินได้นะคือทุกคนออกมาเดินกันแบบชิลๆนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างสะอาดนะค่า PM 2.5 ที่นี่ถ้าที่ผมตรวจสอบเนี่ยจะอยู่ประมาณ ไม่ถึง 10 นะฮะถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับอากาศที่ประเทศอิตาลีครับนี่มาดูรถบนถนนกันต่อนะนี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนฮะที่นี่อิตาลีฮะก็ต้องใช้แบรนด์อิตาเลียนนะฮะ Piaggio Group เนี่ยแน่นอนนะครับ Vespa Piaggio และนี่มีHusqvarna ฮะโอ้ตัวนี้หล่อมาก ตัวนี้หล่อมากแล้วดูชุดดิโคตรเท่อะ แต่งตัวแบบโคตรเท่ขี่บิ๊กไบค์ฮะเป็นไง อย่างเฟี้ยวนี่ ดูรถถ้ารถยนต์เนี่ยก็จะใช้เป็นพวก Benz BM นะนี่มอไซค์ Triumph นะครับแล้วก็ Audi อะไรอย่างงี้นะครับเยอะแยะเลย สวยมาก ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศในเมืองมิลานประเทศอิตาลีนะครับใช้รถสันดาปกันยังค่อนข้างเยอะมากๆนะครับรถไฟฟ้าอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์คนที่นี่สักเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรขนาดนั้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับในประเทศอิตาลีที่เมืองมิลานใช้รถไฟฟ้ากันประมาณนะไม่ถึง 5% นะครับส่วนรถสันดาปเนี่ยก็นิยมใช้เป็นรถเบนซินนะถ้าเทียบกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ใช้รถดีเซลเยอะนะส่วนที่นี่ถ้ารถเบนซินเนี่ยก็ใช้เป็นรถไฮบริดเยอะนะที่นี่ไฮบริดค่อนข้างเยอะเลยรถไฟฟ้าถึง 5% นะครับประมาณนี้ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านใดที่ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam536 ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ